มีคนนะคะรอกระชากคุณลงจากคานก่อนวาเลนไทน์นี้นะคะ ก่อนไปฟังครูบุญขอสวยนะคะ ด้วยแป้งชาร์มิ่งนางพญามหาเฮงนะคะ แป้งเสริมเสน่ห์เสริมโหเฮงให้ออร่านะคะ ดูมีรัศมีเสน่หามนตรานะคะ แป้งตลับนี้เป็นเมตตามหานิยมนะคะทำจากว่านมงคลนางพญามหาเศรษฐีเสริมเสน่ห์เรียกรักกวักเงินกวักทองเรียกคู่มาเปย์นะคะ แป้งตลับนี้ค่ะ คุมมันยาวนาน แปด ชั่วโมงนะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ปกปิดฝ้ากระเนียนกริบแต่บางเบานะคะ เป็นไงคะ ดูสวยเลยไหมคะ เตรียมนะคะ เตรียมให้ผู้กระชากลงจากคานได้เลยนะคะ มาดูดวงค่ะ ใครนะคะจะกระชากลงจากคานคะ สวยแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมจะโดนกระชากลงจากคานแล้วนะคะ ใครจะมากระชากลงจากคาน ใครจะมากระชากลงจากคานคะ คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองและเป็นคนโสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หน้าตาดีสวยหล่อดูดี มีเสน่ห์ มีออร่ามากๆ คนคนนี้นะคะ พลังงานของธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เขาเป็นคนที่มีความสุขและเขาก็จะมาเยียวยาใจให้กับคุณ คนคนนี้แอบทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ในช่วงของวาเลนไทน์ คนที่อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ คนที่กลับไปกลับมาในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมของคุณนั่นเองที่ยังไม่ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ราศีมีนคนวันจันทร์นะคะ พลังงานของคนที่ค่อนข้างมีดาวจันทร์นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนราศีมีนกรกฎพฤศจิกเป็นความรักมากๆ เขาจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ คนคนนี้ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาตินะคะ คนที่ค่อนข้างเป็นจุดสนใจของสังคมนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเด่นคนดัง หรือคนที่ค่อนข้างเก่งเชี่ยวชาญนะคะ ในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต ประสบความสำเร็จแล้วกับชีวิตนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่ดูมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยในเรื่องของฐานะการงานการเงินนะคะ อาชีพที่โดดเด่นข้าราชการนะคะ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะคะ การลงทุนพอร์ตหุ้นนะคะ คนคนนี้จะมีหนวดมีเคราหน่อยนะคะ เป็นคนที่ดูนิ่งขรึมดูเย็นชาไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก แต่แอบขี้หึงขี้หวงนะคะ คนคนนี้ชาวราศีมีนโดดเด่น เป็นคนสวยดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้เป็นโชคชะตานำพานะคะ เป็นคู่พรหมลิขิตจัดสรร